ฟังแล้วอย่าผวา ชี้ชะตาเมืองไทยตามคำทำนาย นางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไฟไหม้เจ็บไข้ โจรผู้ร้ายฆ่าฟัน สารพันปัญหา หากย้อนไปฟังคำทำนาย นางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับนางสงกรานต์ที่มีนามว่า นางกิมิทาเทวี หรือนางรินโย ตามความเชื่อของล้านนา เสด็จมาในอิริยาบถเสด็จนั่ง มาเหนือหลังกระบือ ทำนายว่า ข้าว น้ำ ผลหมากรากไม้จะอุดมสมบูรณ์ หากแต่จะมีราคาแพง เกิดเพลิงไหม้ ล้วนเหตุเพศภัย ผู้คนเจ็บไข้ล้มตายเป็นเบื่อ ท่านผู้ฟังคะ ฟังแล้วท่านคิดว่าคำทำนายปีที่ผ่านมา ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ ก็ลองพิจารณาใคร่ครวญดู จากคำทำนายว่ากันว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าหนักแล้ว ยังไม่แคล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนักยิ่งกว่าเสียอีก ในปีนี้ นางสงกรานต์จะมีนามว่าอย่างไร เสด็จมาในอิริยาบถแบบไหน แล้วทำนายเอาไว้ว่าอย่างไร เรามาติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล รับฟังไว้ไม่เสียหายนะคะ ท่านผู้ฟังคะ อีกหนึ่งวันสำคัญของชาวไทย ที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือ เทศกาลสงกรานต์ และในแต่ละปีนั้น จะมีการประกาศสงกรานต์ แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ และเรื่องสำคัญต่างๆ ข้อความในประกาศสงกรานต์ จะสื่อถึงเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านเมือง ภายในปีนั้นๆ เปรียบเสมือนเป็นคำทำนาย บอกให้ทราบ เกี่ยวกับเรื่องน้ำ อาหาร และความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองในอนาคตของปีนั้นนั่นเองค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็มีประกาศออกมาแล้ว โดยมีเนื้อหาว่า ประกาศสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง เทวดาผู้ชายธาตุทอง ฉอศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หก ทางจันทรคติเป็นปกติมาตวาน ทางสุริยคติเป็นอธิกสุรทิน วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติ ตรงกับวันเสาร์ ขึ้นห้าค่ำ เดือนห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาที นางสงกรานต์ทรงนามว่า มโหธรเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จไสยญาติลืมเนตรมาเหนือหลังนกยูงเป็นพาหนะ ปีนี้นาคราชให้น้ำเจ็ดตัว ทำนายว่าฝนแล้ง เกณฑ์ธัญญาหารวิบัติ ข้าวกล้าในไร่นาจะมีด้วงแมลงรบกวน ข้าวกล้าจะได้ผลหนึ่งส่วน เสียห้าส่วน บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงคราม ฆ่าฟันกัน จะชิบหายเป็นอันมากแล วันเถลิงศก ตรงกับวันอังคารที่ สิบหก เมษายน เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ศูนย์วินาที จันทรคติตรงกับวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนห้า ปีมะโรง คำทำนาย วันเสาร์เป็นวันมหาสงกรานต์ จะเกิดอันตรายกลางเมือง จะเกิดเพลิงและโจรผู้ร้าย จะเจ็บไข้นักแล วันอาทิตย์เป็นวันเนา ข้าวจะตายฝอย จะได้ยินเสียงคนต่างภาษา พระยาจะร้อนใจนักแล วันจันทร์เป็นวันเฉลิมสุข พระราชเทวีและหมู่นางสนมราชบริพาร จะประกอบไปด้วยความสุขและสมบัติทั้งปวง นางสงกรานต์ไสยญาติ ลืมเนตรเหนือ นกยูง นอนลืมตา ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งการทำนายนางสงกรานต์ ก็จะทำนายตามฤกษ์ยาม และอิริยาบถของนางสงกรานต์ร่วมกัน ตามที่กล่าวมาแล้วนั้นนั่นเองค่ะ ทั้งนี้คำทำนายก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ คาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า หากเราใช้ชีวิตอย่างมีสติ คิดดี ทำดี เชื่อว่าจะช่วยนำพาให้เราก้าวข้ามผ่านพ้นทุกวิกฤตปัญหา ขอขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ใบบุญชาแนล ขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ส่งต่อ ให้ทำเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจบุญบารมี คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผลประสบพบเจอแต่ความดีมีความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ